สากัจฉาสูตรเล่มที่22ข้อที่163ครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรได้เรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูกระอาวุโสทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้น นะ รับคำท่านพระสารีบุตรแล้วท่านพระสารีบุตรได้กล่าวว่าดูกระอาวุโสทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการย่อมเป็นผู้ควรเพื่อสนทนากับเพื่อนพรหมจรรย์นะ สากัจฉานี่แปลว่า สนทนาสนทนาธรรม นะ ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการย่อมเป็นผู้ควรเพื่อสนทนากับเพื่อนพรหมจรรย์นะการสนทนาธรรมเนี่ยพระเจ้าตรัสว่าจะทำให้บรรลุธรรมด้วยนะ สนทนาธรรมเนี่ยจะทำให้บรรลุธรรม นี่ผู้ที่ควรสนทนากับเพื่อนพรหมจรรย์เนี่ยควรจะมีธรรม5ประการนี้ นะถ้าไม่มีธรรม5ประการนี้ก็ไม่ควรจะไปสนทนากัน นะคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยตนเอง ภาคเพียรปฏิบัติศีลด้วยตนเองนี่แหละเรียนรู้จากสัตบุรุษจากหมู่มิตรดีแล้วก็ นี่แหละนะ ก็ ภาคเพียรปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยตนเองและเป็นผู้แก้ปัญหาที่มาด้วยศีล สัมปทากถาได้นะแก้ปัญหาที่มาเห็นไหมเวลาชีวิตมีปัญหาเข้ามาในชีวิตทำไมแก้ด้วยอะไรแก้ด้วยศีล ศีลสัมปทากถา แก้ด้วยศีลตั้งศีลมาปฏิบัตินะ เนี่ยสัมปทากถานี่สัมมาบวกปัญญา นะสัมมาบวกปัญญา บวกสัมปทานนะไปว่ายึดปฏิบัตินะ มีปฏิปทาที่ยึดปฏิบัติ กถาก็คือคำพูดหรือว่าเนื้อหา ก็ปฏิบัติศีลด้วยปัญญายึดศีลมาปฏิบัติด้วยปัญญานี่แหละเป็นการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิต ชีวิตต้องรู้จักแก้ปัญหาด้วยศีล ด้วยปัญญานะแก้ศีล นี่แหละ เพราะงั้นผู้นี้แหละนะผู้ใดที่แก้ปัญหาด้วยศีล นะสัมปทากถาได้ นะ นี่แหละเป็นผู้ที่ควรจะสนทนากัน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิด้วยตนเองและเป็นผู้แก้ปัญหาที่มาด้วยสมาธิสัมปทากถาได้นะเนี่ยปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นจนกำจัดกิเลสได้เป็นลำดับลำดับเนี่ย นะ สมาธิคือการสงบจากกิเลส สามารถปฏิบัติศีลด้วยปัญญาจะสงบจากกิเลสได้ สงบจากทุกข์ได้เป็นลำดับเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาด้วยตนเอง และเป็นผู้แก้ปัญหาที่มาด้วยปัญญา นะสัมปทากถาได้นะ นี่มีศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงไปเป็นลำดับ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติด้วยโดยตนเองและเป็นผู้แก้ปัญหาที่มาด้วยวิมุตติสัมปทากถาได้นะปัญหาเข้ามาก็โอ้โหสามารถปฏิบัติ นะไปจนถึงวิมุตติเลยนะศีลสมาธิปัญญาไปถึงวิมุตติเลย เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะโดยตนเอง นะและเป็นผู้แก้ปัญหาที่มาด้วย วิมุตติญาณทัศนกถาได้นะ มันก็สามารถที่จะมีญาณ ที่หลุดพ้นจากทุกข์ได้แม้มีปัญหาต่างๆเข้ามาก็สามารถที่จะ ใช้ญาณใช้ปัญญาที่หลุดพ้นจากทุกข์ได้ ดูกระอาวุโสทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แลเป็นผู้ควรเพื่อสนทนากับเพื่อนพรหมจรรย์ เนี่ยควรจะมาสนทนากันควรจะมาแลกเปลี่ยนกันมาสนทนากันก็จะต้อง รู้จัก วิธีแก้ปัญหา นะสามารถเรียนรู้วิธีแก้ปัญหาและปฏิบัติแก้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตไปเป็นลำดับลำดับนะปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องคือสรุปแล้วเป็นไงมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิต มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของตัวเองเนี่ยมีปัญหาอะไรเข้ามาบ้างใช่ไหม มีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตตัวเองบ้างเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเป็นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปเป็นลำดับลำดับ เคยมีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตแล้วใช้ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะในการแก้ปัญหา นะ สามารถทำได้ เมื่อสามารถปฏิบัติในการแก้ปัญหาที่ถูกตรงได้จะเป็นปัญหาสุขภาพปัญหาเหตุการณ์ร้ายต่างๆเหตุการณ์ไม่ดีต่างๆเข้ามาในชีวิตนะเรื่องไม่ชอบใจไม่ถูกใจต่างๆเข้ามาในชีวิตความเดือดร้อนต่างๆนะเข้ามา แล้วไปจนถึงเดือดร้อนใจ สามารถที่จะใช้ ศีลสมาธิ ปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะแก้ปัญหาได้นี่เป็นผู้ที่ควรสนทนากับเพื่อนพรหมจรรย์นะควรสนทนากัน นอกนั้นก็ไม่น่าจะไปต้องสนทนาอะไร <laughs> สนทนาไปก็ ไม่มีประโยชน์อะไรถ้า ชีวิตไม่สามารถแก้ปัญหาชีวิตตัวเองได้มันจะไปควรสนทนากับใครเนาะ มาดู สาชีวสูตรนะ สาชีวสูตร เล่มที่22ข้อที่ 64 ครั้งนั้นท่านพระสารีบุตร ได้เรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูกระอาวุโสทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับคำท่านพระสารีบุตรแล้วท่านพระสารีบุตรได้กล่าวว่า ดูกระอาวุโสทั้งหลาย นะภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการย่อมเป็นผู้ควร นะ ย่อมเป็นผู้ควรเป็นอยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจรรย์ นะใครที่ควรจะอยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจรรย์นะเพื่อนหมู่มิตรดีทั้งหลายนี่ใครนอควรจะอยู่ นะควรจะเป็นผู้อยู่ร่วมกับหมู่มิตรดีนะมาดูสิใครจะมีคุณสมบัติร่วมกับอยู่กับเพื่อนพรหมจรรย์ กับหมู่มิตรดีได้เพื่อนพรหมจรรย์ก็คือมิตรดีนั่นแหละผู้ที่มีอริยศีล นะผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ เพียงดังพรหมเนาะจัญญะจริยาการกระทำพรหมก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นผู้ปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น นะเป็นผู้ลงมือทำกรุณา นะลงมือทำสิ่งที่ดีต่อตนเองและผู้อื่นเป็นผู้ยินดีที่เกิดดีแล้วมุทิตายินดีที่ดีเกิดขึ้น ยินดีที่ได้ทำให้ดีที่สุดแล้วอุเบกขาเป็นผู้ที่ปล่อยวางความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นได้นะ มีชีวิตที่ทำดีอย่างมีสุขได้ใครควรจะ อยู่กับเพื่อนที่ทำดีอย่างมีสุข ทำดีอย่างไม่มีทุกข์ทำดีอย่างมีสุขได้ นะทำห้าประการเป็นไฉนคือ นะนี่แหละ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยตนเองและเป็นผู้ที่แก้ปัญหา ที่มานะเป็นผู้แก้ปัญหาที่มาในชีวิตตนด้วยศีลสัมปทาได้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิโดยตนเองและเป็นผู้ที่แก้ปัญหาที่มาด้วยสมาธิสัมปทากถาได้ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาโดยตนเองและเป็นผู้ที่แก้ปัญหาที่มาด้วย ปัญญา สัมปทากถาได้เป็นผู้ถึงพร้อมโดยวิมุตติโดยตนเองและเป็นผู้แก้ปัญหาที่มาด้วยวิมุตติสัมปทากถาได้เป็นผู้ถึงพร้อมโดยวิมุตติญาณทัศนะโดยตนเองและเป็นผู้ที่แก้ปัญหาที่มาด้วย วิมุตติญาณทัศนะสัมปทากถาได้ ดูกระอาวุโสทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม ห้าประการนี้แล นะเป็นผู้ ควรเป็นอยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจรรย์นะ เนี่ยสรุปแล้วก็ต้องเวลามีปัญหามาเป็นไงก็สามารถที่จะใช้ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติญาณทัศนะกำจัดกิเลสได้ กำจัดกิเลสได้ ทำสิ่งที่ดีงามได้ทำความสมดุลได้ นะทำได้เป็นลำดับลำดับ ทำได้เป็นลำดับลำดับนี่แหละจะสามารถที่จะอยู่ร่วมกับหมู่มิตรดีได้ ถ้าทำไม่ได้เลยเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกนะมันจะโอ้โหมันคนละเรื่องเลยนะ อันนี้เป็น ตัวคัดคน อาจารย์ก็ใช้ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนี่แหละคัดคน นะผู้ใดมีสภาพที่เป็นของจริงก็จะอยู่กับหมู่ได้ผู้ใดไม่จริงก็อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ไหวมันทุกข์มันทรมานมันไปคนละเรื่องคนละทางเลย นะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมี คุณสมบัติใช่ไหม มีคุณสมบัติมีคลื่นพุทธะที่จะอยู่กับหมู่มิตรดีได้ก็จะต้องมีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเท่านั้นแหละนะ มีไปเป็นลำดับลำดับจะอยู่ได้ถ้าไม่มีก็อยู่ไม่ได้ นะอยากอยู่ก็อยู่ไม่ได้นะ ตัวเองนั่นแหละมันจะอยู่ไม่ได้เองอะนะมันอยู่ไปแล้วมันก็ทุกข์มันอยู่ไม่ได้มันทุกข์ นะใช่ไหม แก้ปัญหาในชีวิตไม่ได้ตัวเองนั่นแหละจะอยู่ไม่ได้เองหรือไม่ก็เอาไปมาหมู่ก็บอกเอานะไปฝึกข้างนอกก่อนก็แล้วกันนะ ไปฝึกตรงนู้นตรงนี้ก่อนก็แล้วกันฝึกเรียบร้อยแล้ว มีศีลสมาธิปัญญาพอสมควร มีวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะพอสมควรแล้วค่อยมาอยู่กับหมู่ก็แล้วกันอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะเป็นอย่างนั้น นะ เอาละทีนี้ และในค่ายพระไตรปิฎกนี่เราก็จะปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงนี่แหละนะ จะปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงนี่อย่างเข้มข้นตามฐานจิตของเรา ฐานจิตของเรามีเท่าไหร่เท่าไหร่ทำได้แค่ไหนแค่ไหนก็เท่าที่ไม่ตึงเครียดเกินไปไม่หย่อนเกินไป นะเอา ในขีดที่ตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะ ลำบากในขีดที่น่าเบิกบานได้นะตั้งศีลลำบากในขีดที่เบิกบาน ไม่ทรมานจนเบิกบูดไม่หย่อนยานจนย่ำแย่นะเราก็จะได้ภาคเพียรปฏิบัติศีลกัน ให้ถูกตรงกันต้องปฏิบัติด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นนะปัญญาที่อ่านกิเลสได้ ปัญญาที่ชำระกิเลสได้ อ่านกิเลสได้แล้วก็พิจารณาไตรลักษณ์โทษของกิเลส นะความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ของกิเลสประโยชน์ของการไม่มีกิเลสนี่คือไตรลักษณ์การพิจารณาไตรลักษณ์ ประโยชน์ของการไม่มีตัวตนของกิเลสอนัตตามันเป็นยังไงก็พิจารณาได้ นะ พิจารณาวิปลาสสี่จนกิเลสนั้นสลายไปเป็นลำดับลำดับลำดับได้ นี่คือข้อปฏิบัติที่จะต้องปฏิบัตินะ ใน ค่ายพระไตรปิฎกนะในวิถีชีวิตของเรานะเท่าที่เรา จะทำได้นะมีปัญญาเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นเท่านั้นนะ ในค่ายพระไตรปิฎกเราจะปฏิบัติจุลศีลกันนะ จะปฏิบัติจุลศีลกัน เรียนรู้จุลศีล ซึ่งจุลศีลนี่ก็เราก็จะเลือกเอาเฉพาะข้อที่เหมาะกับฆราวาสนะ แล้วในแต่ละข้อนั้นเราจะปฏิบัติ ขนาดไหนอย่างไรนะ เรามีญาณปัญญาที่จะปฏิบัติได้ละเอียดแค่ไหนอย่างไรก็เอาตามปัญญาของแต่ละท่านแต่ละท่านไป เรามาทบทวนแล้วก็เติมเต็มเรื่องจุลศีลกันว่าข้อปฏิบัติ ข้อใดบ้างที่เราจะปฏิบัติได้นะเราดูว่าข้อไหนเราปฏิบัติได้ก็ลองตั้งใจกันดู